ดีครับ พี่น้องที่รักนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมีโอกาสได้มาดู พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับในบทเรียนเพื่อการอภิบาล นะครับในบทที่ห้านะครับ เรื่องของความมั่นใจในความรอดของผู้เชื่อนะฮะ เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรานะฮะในเวลานี้พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นั้นประทับอยู่กับเราเจิมถ้อยคำของพระเจ้าหลักการของพระเจ้าให้เราทั้งหลายที่จะมีความเข้าใจและจำเริญเติบโตขึ้นในทางของพระองค์ฝากเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะครับ ในบทที่ห้านะครับจะพูดถึงความมั่นใจในความรอดของผู้เชื่อนะฮะ เป้าหมายของบทเรียนนี้ก็คือเพื่อ ผู้เชื่อใหม่เนี่ยจะเข้าใจแล้วก็มีความมั่นใจในความรอด ที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้นะฮะ โดยที่เราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจในพระเจ้าแล้วก็มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างถูกต้องต่อไปได้นะฮะ เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วนะฮะพระเจ้า อยากให้เรานั้นมีความมั่นใจนะว่าเราได้รับความรอด ชีวิตของเราได้รับการไถ่แล้ว บนไม้กางเขน พระเยซูได้ยอมตายเพื่อเราใครก็ตามที่เชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์นั้นเขาก็ได้รับชีวิตนิรันดร์ก็คือได้รับความรอดความรอดก็คือการที่เราจะไม่ต้องตกนรกในวันสุดท้ายนะครับฉะนั้นเมื่อเราเปิดใจและรับพระคริสต์แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะมีความมั่นใจในพระเจ้ามั่นใจในพระเยซูได้ในบทเรียนนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้มาดูถึงสิ่งที่จะเป็น เหตุผลหรือว่า หลักการที่จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในความรอดว่าความรอดนั้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วเรามั่นใจได้อย่างไรว่า เอาว่าเรารอดแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ นี่คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องในในในบทเรียนนี้นะฮะทีนี้เรามาดูเนื้อหาบทเรียนด้วยกันนะครับ ก็คือในโลกนี้นะครับมีปรัชญาศาสนาแล้วก็คำสอนมากมายนะฮะที่ได้เสนอวิถีทางแนวคิดการดำเนินชีวิตให้กับคนให้ให้คนปฏิบัติ หรือมีแนวทางต่างๆแต่ก็ไม่มีไม่มีวิถีทางใดที่กล้ารับรองหนักแน่นว่านี่คือทางแห่งความรอด คือมี คำสอนนะมีหลักปรัชญาต่างๆมากมาย นะแต่ก็ เป็นแค่เพียงคำสอนเป็นแค่ความรู้และเป็นหลักการเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้บอกว่า จะสามารถนำเราไปสู่ความรอดได้อย่างแท้จริง ดังนั้นมนุษย์นะครับจึงไม่เคยรู้สึกอิ่มใจหรือมั่นใจในวิถีทางที่ตนเองได้เลือก นะฮะเพราะไม่รู้ว่าโลกหน้าเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนนะบางคนอาจจะมีคำถามว่าตายแล้วไปไหนใช่ไหมฮะในโลกนี้มีคำตอบ อาจจะมีคำตอบในหลักการต่างๆมากมายว่า จะประสบความสำเร็จได้อย่างไรจะมีชีวิตในอนาคตข้างหน้าอย่างไรนะมีวิธีการหรือมีมีแนวทางต่างๆบอกให้เรารู้แต่ก็ไม่มี คำสอนหรือว่าหนังสือเล่มไหนที่ บอกว่าจะรอดจากบาปหรือว่าจะรอด ไปอยู่กับพระเจ้าได้เมื่อเราจากโลกนี้ไป มีเล่มเดียวนะฮะที่บอกเราไว้ก็คือพระคัมภีร์ นะคือพระวจนะของพระเจ้าและมีผู้เดียวที่บอกเราก็คือองค์พระเยซูคริสต์ที่ได้บอกเราว่าเมื่อเรารู้จักและวางใจในพระองค์นั้นพระองค์ก็จะมารับผู้เชื่อไปอยู่กับพระองค์ในวันสุดท้ายดังนั้นมนุษย์ในโลกนี้จึงไม่มีความรู้สึกอิ่มใจในวิถีทางที่ตนเองเลือกเพราะว่าเขาไม่มีความมั่นใจ จนเวลามนุษย์เนี่ยเวลาขออะไรเนี่ยก็มักจะ ใช้คำพูดว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงมาช่วยคุ้มครองจงมาช่วยบดบันดาลต่างๆนะซึ่งก็เป็นการแสดงความไม่แน่ใจว่า หรือไม่ไว้วางใจว่าในสิ่งที่เขาขอเนี่ยนะครับหรือสิ่งที่เขายึดเหนี่ยวเนี่ยจะช่วยเขาได้จริงๆดังนั้นนะครับพระเจ้าเนี่ยจึงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมาช่วยเหลือเราแล้วก็หยิบยื่นความรอดให้กับมนุษย์โดยการผ่านการตายขององค์พระเยซูที่ได้ชดใช้หนี้บาปให้กับมนุษย์ทุกคน ฉะนั้นวันนี้พี่น้องเมื่อเรารู้จักพระเยซูแล้วพระองค์ทรงรับบาปแทนท่านนะครับพระองค์อยากจะพาท่านไปสู่ความรอดไปสู่ชีวิตนิรันดร์บนแผ่นดินสวรรค์ นะวันนี้เราจึงในบทเรียนนี้เนี่ยถ้าเราเรียนไปแล้วนะฮะอยากให้เรา มีความมั่นใจว่าท่านรอดแล้ว นะฮะชีวิตของท่าน เมื่อจากโลกนี้ไปเนี่ยท่านจะอยู่กับพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์อย่างที่พระองค์ทรงสัญญานะฮะโดยที่เราต้องดำเนินชีวิตที่เหมาะสมนะตามพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วก็ไม่ปฏิเสธพระองค์ตราบใดที่ท่านไม่ปฏิเสธพระองค์นะท่านก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์และได้อยู่กับพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์นะครับแล้วก็ขณะที่ท่านดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็ให้เราดำเนินชีวิตตามพระวจนะตามหลักการของพระเจ้าเพื่อเราจะไปสู่ความรอดไปสู่แผ่นดินสวรรค์ที่พระเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับเราในวันสุดท้ายทีนี้มาเรามาดูในหัวข้อที่หนึ่งด้วยกันนะครับหัวข้อแรกนิยามแห่งความรอดในสามมิติที่ครบถ้วนนะฮะนิยามแห่งความรอดในสามมิติที่ครบถ้วนความรอดมีอยู่สามมิติด้วยกัน หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือความรอดฝ่ายวิญญาณ ความรอดฝ่ายวิญญาณคือรอดจากบาปในอดีต โดยการเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ผู้ตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเรา เหมือนยอห์นบทที่สามข้อสิบหกเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์คือการรอดฝ่ายวิญญาณก็คือว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ย จะไม่ต้องตกนรกในวันสุดท้าย นะฮะเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรง มาตายบนไม้กางเขนเพื่อรับบาปแทนเราไปแล้วนะฮะเราจึงไม่ต้องรับโทษรับบาปหรือว่ารับการพิพากษาในวันสุดท้ายนั้นจิตวิญญาณของท่านนะครับก็จะรอดไปอยู่กับพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์ หนึ่งจุดสอง ก็คือความรอดฝ่ายจิตวิญญาณ นะฮะอ่ะโทษทีครับความรอดฝ่ายจิตใจความรอดฝ่ายจิตใจเนี่ยเป็นความรอดจากนิสัยบาปในปัจจุบัน โดยการเชื่อฟังทำตามพระวจนะและติดสนิทกับพระเจ้าในด้านจิตใจนะฮะ ก็คือมนุษย์มีวิญญาณแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็มีด้านจิตใจ ก็คือว่าเราจะรับความรอดจาก นิสัยเก่าๆนะที่เราเคยทำในอดีต นะรอดจากการทำสิ่งที่ไม่ดีเราอาจจะเคยกินเหล้าเคยสูบบุหรี่เคยเล่นการพนันเคยทำบาปทางเพศ หรือทำอะไรต่างๆที่ที่ผิดต่อพระเจ้ามากมายทำบาปมากมายแต่เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าเนี่ยความรอดด้านจิตใจก็คือเราได้รับการปลดปล่อยพระเจ้าจะเข้ามาเปลี่ยนอุปนิสัยของเราใหม่นะเพื่อเราจะจำเริญแล้วก็เป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้นนะครับ ในฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสอง สิบสามนะฮะพี่น้องก็ลองไปเปิดอ่านดูอีกทีหนึ่งนะครับฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสองถึงสิบสาม นะฮะ หนึ่งจุดสาม ก็คือความรอดฝ่ายร่างกายในอนาคต นะครับก็คือ ในวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองรับเราไปสวรรค์ นะก็คือในร่างกายของเรานะครับเราจะรอดก็คือว่าเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมารับเราเนี่ยนะฮะ เราจะไปอยู่กับพระเจ้าบนปริสวรรค์นะฮะโดยการที่เรานั้นจะมีกายใหม่ คือกายฝ่ายวิญญาณที่มีสง่าราศีที่แท้จริงฮีบรูบทที่เก้าข้อยี่สิบแปดก็คือกายใหม่กายฝ่ายวิญญาณที่มีสง่าราศี นั้นเราได้รับความรอดในฝ่ายวิญญาณเรารอด ในฝ่ายจิตใจเราก็รอดและในฝ่ายร่างกายเราก็รอดด้วยก็คือเราจะได้รับกายใหม่กายในโลกนี้เนี่ยก็จะ เสื่อมสลายไปนะกลับกลายเป็นดิน นะแต่ว่าเมื่อวันสุดท้ายมาถึงพระเยซูเสด็จกลับมารับเราพระองค์จะ ให้เรามีกายใหม่ นะครับเป็นกายใหม่เป็นกายที่มีสง่าราศีนะครับเป็นกายที่ที่งดงามแล้วก็ถวายเกียรติพระเจ้าดังนั้นนิยามแห่งความรอดก็มีในสามมิตินะฮะความรอดฝ่ายวิญญาณความรอดฝ่ายจิตใจแล้วก็ความรอดฝ่ายร่างกายในอนาคตนะครับประการที่สองนะฮะสิ่งที่สองที่เป็นความมั่นใจในความรอดของผู้เชื่อก็คือ เราจะรับความรอดนี้ได้อย่างไรนะวิธีการที่เราจะรับความรอดเนี่ยนะครับเราจะรับได้อย่างไร นะครับพี่น้องก็ตอนนี้เราได้รับแล้วนะฮะก็เป็นการทบทวนนะครับมีการทบทวน สองจุดหนึ่ง ก็คือรับโดยพระคุณ รับโดยพระคุณ ก็คือพระคุณก็คือสิ่งที่เราได้รับมาฟรีๆนะโดยที่ไม่ได้เกิดจากการกระทำดีของเรา นะพระคุณจึงมีความหมายตรงกันข้ามกับคำว่าค่าจ้างนะฮะเพราะว่าค่าจ้างเนี่ยคือค่าตอบแทนที่เราได้รับเมื่อเราทำงานหรือทำบางอย่างให้แก่ผู้ที่ที่ที่จ่ายค่าจ้างให้เราแต่พระคุณก็คือได้มาฟรีๆ นะฮะพระองค์ให้เราแบบ เรียกว่าไม่สมควรได้รับแต่พระเจ้าให้นะเราได้รับความรอด ผ่านพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้ามีพระคุณกับเรา สองจุดสอง ก็คือรับด้วยความเชื่อ นะรับด้วยความเชื่อถ้าเราเชื่อนะ นะ เราก็ได้รับตามพระสัญญานะฮะเป็นเงื่อนไขที่พระเจ้าเสนอไว้นะครับคือถ้าเชื่อเนี่ย ว่าพระเยซูมาสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปเราเราก็ได้รับการยกโทษตามที่เราเชื่อนั้น นะเราต้องเชื่อนะครับเราได้รับพระคุณแล้วแต่ เราจะต้องเชื่อว่าพระคุณนั้นเนี่ยเป็นจริงในชีวิตของเราเชื่อว่าพระเยซูมาตายไถ่บาปเราแล้วนะฮะ อันที่ประการที่สามนะฮะหัวข้อที่สามใหญ่ก็คือเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าพระเยซูเป็นทางแห่งความรอด สำหรับเราเนี่ยนะครับนะเราจะมั่นใจได้อย่างไรมีเหตุผลอยู่นะครับมีมีอะไรบ้างเรามาดูด้วยกันนะก็มีอยู่สามสิ่งด้วยกันนะฮะ สามจุดหนึ่ง ก็คือพระเยซูทรงยืนยันเอง นะพระองค์บอกเองว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเราในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหก นะพี่น้องสามารถดูในบทเรียนของเราก็จะมีอยู่ด้วยนะครับ มีข้อคิดนะครับผู้ที่ผู้ที่มี การที่มีผู้หนึ่งเนี่ยกล้ายืนยันว่า ทางรอดมีทางเดียวเนี่ยก็คือแสดงว่าตัวผู้ยืนยันเองเนี่ยนะครับ ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้เป็นสองประเด็นก็คือว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงๆกับพระเยซูไม่เป็นพระเจ้า นะฮะก็คือการที่มีผู้หนึ่งกล้ายืนยันว่ามีทางรอดทางเดียว ก็คือตัวผู้ยืนยันเองนั้นเนี่ย เราสามารถวิเคราะห์ได้เป็นสองประเด็นก็คือพระเยซูเป็นความจริงกับพระเยซูไม่เป็นไม่ได้เป็นพระเจ้า นะฮะก็คือ การที่ ถ้าพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าแล้วเนี่ยแล้วมาประกาศว่าพระเป็นพระเจ้าก็ต้องหมายความว่าพระองค์โกหกแล้วก็ หรือไม่ก็เสียสติ แต่จากการศึกษาประวัติของพระเยซูตลอดเวลาที่ทำพระราชกิจในโลกนี้นะครับพระองค์ล้วนแต่ทำสิ่งที่ดีเทศนาสั่งสอน ด้วยสติปัญญาแล้วก็ด้วยความเข้าใจทำการอัศจรรย์รักษาโรคคนมากมาย นะครับไม่มีประวัติตอนไหนเลยที่บอกว่าพระองค์ทำบาปหรือพระองค์โกหกหรือเสียสติ เราจึงสามารถมั่นใจได้ว่าพระองค์เนี่ยตรัสสิ่งที่เป็นความจริง และเป็นพระเจ้าที่แท้จริง ฉะนั้นเหลือเหตุผลเดียวก็คือพระเยซูเป็นพระเจ้าจริงๆ และการที่พระเจ้าเองนะครับมายืนยัน ในความรอดด้วยตัวพระองค์เอง นะฮะพระองค์ไม่ได้อยู่บนสวรรค์แล้วก็ บอกว่า ให้ขึ้นมาหาเราโดยการทำนั่นทำนี่นะฮะทำสิ่งดีสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะฮะตามกฎบัญญัติแต่พระองค์ได้เสด็จมาในโลกนี้แล้วก็บอกเราถึงทางที่จะไปสู่ความรอดก็คือเชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์รับพระคุณของพระองค์พระองค์มายืนยันเองโดยตัวพระองค์เองคือพระเจ้ามาพูดกับมนุษย์เองว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรานั่นคือสิ่งที่เป็นเหตุผลแรกก็คือพระเยซูทรงยืนยันกับเราด้วยตัวพระองค์เองนะถ้าไปน้องอ่านในพระธรรมมัทธิวมาระโกลูกายอห์นเนี่ยในพระกิตติคุณสี่เล่มเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เป็นพระราชกิจของพระเยซูพี่น้องสามารถไปอ่านนะฮะหลายๆหลายๆครั้งนะครับเพื่อจะเป็นการ ย้ำแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเห็นสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์และพระองค์ทรงทำอะไรบ้างก็ทำให้เรามีความมั่นใจในความเป็นพระเจ้าของพระเยซู สามจุดสอง ก็คือ พระเยซูก็คือพระสาวกของพระคริสต์เนี่ยทรงยืนยันนะฮะก็คือสาวกของพระเยซูทรงยืนยันเองเลยนะฮะ มีสาวก ทั้งสิบ สิบเอ็ดคนนะฮะไม่รวมยูดาสนะฮะยูดาสเนี่ยก็ทรยศพระเยซูแต่ว่าที่เหลือสิบเอ็ดคนสิบสองคนแล้วก็สิบสองคนที่เข้ามาคนที่สิบสองที่เข้ามาใหม่แล้วก็เปาโลนะแล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยที่เป็นสาวก ก็ยืนยันด้วยตัวของเขาเอง ในกิจการบทที่สี่ข้อสิบสอง อาจารย์เปาโลได้บอกว่าในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยได้ว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ไม่สมบทให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า นะครับ แล้วก็ยอห์นนะฮะก็เป็นสาวกอีกคนหนึ่งนะฮะที่สนิทกับพระเยซูคริสต์มากที่สุดก็ได้ยืนยันเหมือนกันว่าพระเยซูทรงเป็นทางรอดทางเดียว นะฮะ ข้อคิดนะฮะที่เราได้นะก็คือวันนี้เนี่ยถ้ามีบุคคลคนหนึ่งเนี่ย ถูกยกย่องชมเชยว่าเป็นคนดีนะฮะใจเย็นสุภาพเรียบร้อยไม่โกหกไม่เคยคดโกงใคร แต่คำยกย่องนั้นมาจากคนที่ ที่ดูเขาห่างๆและคนที่ไม่สนิทกันเนี่ยนะฮะ และคนสนิทที่สุดของเขากลับไม่กล้ายืนยันเนี่ยนะฮะ ว่าเป็นเช่นนั้นจริงก็แสดงให้เห็นว่าคำชมนั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงอย่างที่คนเข้าใจ นะครับแต่ว่าในข้อนี้เนี่ยนะครับก็คือ ผู้ที่จะสนิทกับพระเยซูที่สุดก็คือสาวกอัครสาวกในยุคนั้นเนี่ย มายืนยันด้วยตัวเขาเอง นะพี่น้องถ้าพี่น้องอ่านในพระธรรมกิจการพี่น้องเห็นสาวก ที่พระเยซู สร้างเนี่ยนะครับหลังจากที่พระเยซูขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยสาวกเหล่านี้ก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างอย่างเอาเป็นเอาตายเลยนะฮะก็คืออยู่เพื่อพระเจ้าจริงๆแล้วก็ยอมตายเพื่อพระเยซูจริงๆนั่นแสดงว่าเขามีความมั่นใจว่าพระเจ้าเนี่ยพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้จริงๆเขาจึงเขาถึงได้ถวายตัวแล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอย่างสุดกำลังแล้วก็ยืนยันกับคนมากมายและประกาศไปทั่วโลกข่าวประเสริฐจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็มีคนเชื่อพระเจ้าเป็นพันล้านคนหลายพันล้านคนทั่วโลกนี้นะครับนะฮะมีมากมายเลยนะฮะนะครับนั้นเราไม่ได้เชื่อพระเจ้าคนเดียวแต่เรามีพี่น้องมากมายทั่วโลกที่เชื่อพระเจ้าด้วยกันจากคนไม่กี่คนแต่กลับกลายเป็น หลายพันล้านคนที่ รู้จักองค์พระเยซูคริสต์แสดงว่า สิ่งที่ พระเยซูยืนยันและสิ่งที่สาวกยืนยันนั้นเป็นความจริงแน่นอนนะฮะและประการที่ สามจุดสาม ก็คือพระเจ้าเองนะพระบิดาหรือพระเจ้าเนี่ยนะครับทรงกำหนดให้พระเยซูเป็นความรอดของมนุษย์ โดยการตั้งชื่อพระเยซูว่าที่แปลว่าพระผู้ช่วยให้รอด โดยทางพระคัมภีร์ก็ระบุไว้เช่นนั้นด้วยนะฮะในพระคัมภีร์ก็ระบุเหมือนกันในลูกาบทที่สองข้อสิบเอ็ด โรมบทที่ห้าข้อแปดถึงสิบยอห์นสามข้อสิบหกนะครับก็เป็นข้อคัมภีร์ที่ยืนยันว่าพระเยซูเนี่ยพระเจ้าเนี่ยได้ส่งพระเยซูลงมาเพื่อ ช่วยคนให้รอด พระองค์เป็นทางรอดนะฮะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเชื่อผ่านพระพระเยซูพี่น้องก็รอดนะฮะฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่าเราอยู่ในหนทางแห่งความรอด นะครับตราบใดก็ตามที่เราไม่ปฏิเสธพระองค์ตราบใดก็ตามที่เราไม่ละทิ้งพระองค์ไปนะฮะเราก็ยังสามารถที่จะ เรายังมีความมั่นใจได้ว่าพระเยซูเนี่ยตัวเราเนี่ยนะฮะ เราอยู่กับพระเยซูเราได้รับความรอดแล้วและพระเยซูได้ทรงยอม สละพระชนเพื่อเราเรารอดแล้วเราจะอยู่กับพระองค์ในวันสุดท้ายอย่างแน่นอนนะครับประการที่สี่นะฮะหัวข้อที่สี่ นะครับก็คือเรามั่นใจได้อย่างไรว่าเราได้รับความรอดแล้ว นะฮะก็จะมีเหตุผลหรือมีสิ่งที่เป็น สิ่งที่ทำให้เรามีความมั่นใจได้ว่าเราได้รับความรอดได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นในที่ที่ผมได้พูดไปแล้วก็คือเมื่อเราเข้าใจและมั่นใจว่าพระเยซูเป็นทางรอดเดียวแล้วเนี่ย เราเองสามารถมั่นใจได้ ว่าเรารอดแล้วเนี่ยด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ก็คือสิ่งแรกก็คือมั่นใจโดยพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้ไว้กับผู้เชื่อนะฮะพระสัญญาที่ให้ไว้กับผู้เชื่อนะครับโรมบทที่แปดข้อสามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ก็ได้ย้ำเตือนให้เราทราบว่า ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะมาทำให้พระเจ้าเลิกรักเราหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือไม่มีอะไรแยกเราออกจากความรัก ของพระเจ้าได้ นะครับพระเจ้ารักเรา ฉะนั้นในพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ยในพระคัมภีร์นะครับพี่น้องหลายข้อหลายตอนเนี่ยก็เป็นการยืนยันและบอกให้เรารู้ว่าพระองค์เนี่ยรักเรา นะเพราะความรักนี่แหละนะครับทำให้เรามีความมั่นใจว่าเราได้รับความรอด พระเจ้าทรงรักเราทั้งนั้นที่เราเนี่ยไม่ได้น่ารักเราทำบาปมากมายเราปฏิเสธพระองค์เราเคยเราเคย ด่าว่าพระเยซูบางคนอาจจะเคย ต่อว่า ผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะฮะเคยขับไล่หรือเคยต่อต้านนะฮะแต่พระเยซูเนี่ยทรงรักเรานะไม่ว่าท่านจะเป็นอย่างไรก็ตามพระองค์สัญญาว่าพระองค์ทรงรักคนของพระองค์เสมอ นะครับพระองค์ทรงรักลูกของพระองค์ด้วยเหตุผลนี้แหละนะครับก็ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจได้ว่าเราได้รับความรอดแล้วนะฮะ อันที่สองนะครับก็คือมั่นใจด้วยประสบการณ์ของตัวเราเอง นะเราสามารถมั่นใจด้วยประสบการณ์ด้วยตัวเองพี่น้องต้อง พิสูจน์นะฮะพิสูจน์ความ มั่นใจนี้โดยการที่เราเดินกับพระเจ้าโดยการที่เรามีประสบการณ์ส่วนตัวของเรากับพระเจ้านะไม่ได้ มั่นใจเพราะว่าคนมาบอกให้เราฟังว่าพระเยซูเป็นอย่างไรแต่เราสามารถพูดได้เองว่าพระเยซูเนี่ยทรงเป็นอย่างไร นะจากประสบการณ์ของตัวเราเองอย่างตัวผมเองก็ จากประสบการณ์ส่วนตัวผมก็คือพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมนะผมเคยกินเหล้าเคยสูบบุหรี่เคยเที่ยวเตร่สามเลเทเมาเป็นวัยรุ่นนักเลงนะฮะแต่เมื่อเรารู้จักพระเจ้าพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงผมนะฮะทำให้ผมมั่นใจว่ามีพระเจ้าจริงและพระเจ้านั้นได้ประทานความรอดแก่ผมแล้วนะบางอย่างหรืออาจจะเป็นสันติสุขที่เกิดขึ้นในจิตใจนะพี่น้องลองสำรวจตัวเองว่า ท่านมีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับนะเราเช่นอาจจะมีชัยชนะต่อบาปที่ผ่านมานะการล่อลวงต่างๆ หรือว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานพระเจ้าให้ให้คำตอบในคำอธิษฐานต่างๆกับเรานะฮะก็ทำให้เรามีความมั่นใจด้วยประสบการณ์ของตัวเราเองนะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเรารอดนะเพราะว่า พระเจ้ามีจริงและพระเจ้าก็รับบาปแทนเรา นะหรือหลายคนก็รับการรักษาโรคให้หายอะไรเงี้ยนะฮะคือเป็นประสบการณ์ในตัวเราเองก็เป็นการที่ยืนยันได้ว่า เราสามารถมั่นใจในความรอดได้นะครับและประการที่ห้านะครับหัวข้อที่ห้าซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญก็คือเราจะรักษาความรอดไว้ได้อย่างไร เราจะรักษาความรอดไว้ได้อย่างไร นะครับก็ มันสำคัญเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยนะครับเราได้รับความรอดแล้ว นะฮะแต่หลายคนไม่รักษาความรอดไว้ นะความรอดมีโอกาสสูญเสียได้นะครับมีโอกาสสูญเสียความรอดได้ถ้าเราไม่รักษามันไว้เนี่ยหลายคนก็อาจจะไม่รอดในวันสุดท้ายนะครับเราไม่ได้เราไม่ได้บอกว่า เชื่อแล้วรอดแล้วรอดเลยนะฮะเชื่อปุ๊บรอด รอดแล้วรอดเลยนะฮะแต่ว่าถ้าพี่น้องยังมีชีวิตอยู่ยังต้องดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยเราจะต้องรักษาความรอดไว้ด้วยเพราะบางครั้งเนี่ยคนมากมายอาจจะทิ้งพระเจ้าไปนะฮะปฏิเสธพระเจ้าไปไม่ได้รักษาความรอดเอาไว้อย่างอย่างมั่นคงนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเชื่อนะครับเราเชื่อแล้วก็ ถ้าวันนั้นเราเชื่อแล้วเราตายทันที นะฮะเหมือนโจรที่ไม้กางเขนเชื่อพระเยซูแล้วตายทันทีในวันนั้นพระเยซูรับเข้าไปอยู่กับพระเจ้าเช่นเดียวกันถ้าเราเชื่อแล้วเราตายวันนั้นเลยนะฮะเราก็อยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์เลยแต่ถ้าวันนั้นเรายังไม่ตายเรายังมีชีวิตอยู่นะครับ เราจะต้องดำเนินชีวิตที่รักษาความรอดเอาไว้นะก็คือการดำเนินที่เราการที่เราดำเนินชีวิตให้อยู่ในทางของพระเจ้าเพราะว่าถ้าเราไม่อยู่ในทางพระเจ้าเราทำบาปเราไม่กลับใจจริงๆนะฮะไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ชีวิตจริงๆเนี่ยนะครับไม่ไม่เลิกทำสิ่งเก่าๆจริงๆเราอาจจะทำให้เรา มันอาจจะทำให้เราสูญเสียความรอดได้ฉะนั้นเรายังต้องรักษามันไว้และเราจะรักษาไว้ได้อย่างไรนะครับก็มีข้อเสนอแนะไว้ในที่นี้นะครับสิ่งแรกก็คือเราต้องเห็นคุณค่าความรอดนั้นเห็นคุณค่าความรอดที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา นะฮะสิ่งใดก็ตามที่เห็นคุณค่าเนี่ยเรามักจะรักษามันไว้ดีรักษาไว้ดีๆเช่นโฉนดที่ดิน นะฮะกรรมสิทธิ์ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเรา นะฮะหรืออะไรต่างๆที่มีคุณค่าเนี่ยคนเรามักจะพยายามเก็บรักษาเอาไว้ นะเงินนะฮะทองหรือวัสดุที่มีราคา เราจะพยายามปกป้องและดูแลมันอย่างดีเช่นเดียวกันครับวันนี้เราต้องรักษาความรอด นะความรอดที่สำคัญที่เราจะไม่ยอมละทิ้งความรอดหรือ หรือปฏิเสธพระเยซูนะการละทิ้งความรอดก็คือปฏิเสธ พระเยซูคริสต์บอกว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าแล้วก็ละทิ้งพระองค์แล้วหันกลับไปทางเก่านะฮะ นั้นก็มีหลายคนที่อาจจะ ทิ้งทางพระเจ้าไปแล้วก็ อาจจะสูญเสียความรอดไป แต่บางคนก็หลงไปแล้วกลับมาก็มีนะครับแต่เราก็น่าจะเป็นคนที่รักษาเอาไว้นะฮะไว้ตลอดเวลานะฮะไม่ต้องมีประสบการณ์หลงหายแบบคนบางคนแต่ว่าเราสามารถที่จะ มีประสบการณ์ที่จะเดินกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่องแต่แต่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตของเราฉะนั้นต้องเห็นคุณค่าเห็นคุณค่าสิ่งที่ พระเจ้าประทานให้เราคือความรอดเห็นคุณค่าไม้กางเขนนะครับที่พระเยซูได้ทรงยอมสละพระองค์เองเนี่ยเพื่อมายอมตายเพื่อไถ่บาปเราบนไม้กางเขนนะฮะอย่าให้การตายของพระเยซูสูญเปล่านะฮะไปจากชีวิตของเรานะครับแต่ว่าขอให้การตายของพระเยซูนั้นมีคุณค่านะครับสำหรับชีวิตของท่านนะครับให้ท่านรักษาความรอดนี้เอาไว้โดยการเห็นคุณค่านะครับสิ่งที่สองก็คือ ต้องสารภาพบาปอย่างสม่ำเสมอ นะฮะการสารภาพบาปหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้า ก็บอกให้เราถ้าเราทำบาปนะฮะ ก็ให้เราสารภาพบาปกับพระเจ้า นะเปรียบเสมือนกับการอาบน้ำชำระร่างกายทุกวัน นะเพราะว่าเรายังแม้ว่าเราอาจจะได้รับความรอดแล้วพระเจ้าทรงไถ่เราแล้วนะครับ ความบาปความบาปถูกยกออกไปหมดแล้วนะแต่ว่าในความเป็นจริงนั้น ในวิถีชีวิตของเราก็ยังมีความอ่อนแอยังมีบาปอยู่บ้างนะฮะคือเหมือนกับในทางนิตินัยเนี่ยเรารอดหมดแล้วไม่มีบาปแล้วแต่ในทางพฤตินัยในทางที่เราต้องพฤติกรรมของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ยังมีความอ่อนแออยู่แล้วก็ล้มเหลวในหลายๆครั้งแต่เมื่อไรก็ตามที่เราล้มเหลวเราผิดพลาดไปเราทำบาปต่อพระเจ้าไปเราสามารถสารภาพบาปกับพระเจ้าและเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าได้นะครับนะโดยที่เราไม่ได้สูญเสียความรอดเพราะว่าเรากลับใจจริงทุกครั้งที่พี่น้องทำผิดหรือล้มลงในบาปทำบาปไปให้พี่น้อง สารภาพบาปกับพระเจ้าแล้วก็ เริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าแล้วก็ไม่กลับไปทำบาปอีกนะฮะเราจะไม่สารภาพบาปแบบ สารภาพเสร็จแล้วก็กลับไปทำอีกแล้วก็เสียใจมาสารภาพบาปใหม่อีกแล้วก็ ไป กลับใจอีกอะไรเงี้ยนะฮะไปทำบาปอีกอะไรเงี้ยมันกลับไปกลับมาไม่ใช่แบบนั้นแต่เราอยากจะ อยากจะเปลี่ยนชีวิตนะครับเราอธิษฐานขอการชำระและตั้งใจว่าเราจะไม่กลับไปทำบาปอีกถ้าตั้งใจแล้วบางทีมันพลาดไปบ้างก็ไม่เป็นไรก็เริ่มต้นใหม่นะครับพระเจ้าให้เราล้มและลุกขึ้นนะฮะแม้จะมีบาดแผลบ้างบาดเจ็บบ้างนะฮะแต่ว่าพระเจ้ายังรักเราแล้วก็ยังห่วงใยเราเสมอฉะนั้น แต่เราจะต้องไม่ลืมว่าเมื่อเราทำผิดต้องสารภาพเหมือนกับคำทำผิดก็ต้องขอโทษนะฮะ การขอโทษพระเจ้าการสารภาพบาปของพระเจ้าก็ทำให้พระเจ้ามีพระคุณต่อเราแล้วก็พระเจ้าก็จะยกโทษให้กับเรานะฮะพระเจ้าจะไม่จดจำความผิดของเราอีกต่อไปนะเมื่อเราได้ขอโทษพระเจ้าแล้วเนี่ยพระเจ้าก็จะให้อภัยเรา แล้วก็เราจะยิ่งเติบโตขึ้นมากขึ้นทุกวันเมื่อเรา สารภาพบาปกับพระเจ้านะฮะเราจะสะอาดขึ้นเรื่อยๆนะสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นเหมือนกับบางครั้งเวลาเราล้างล้างคราบบางคราบนะฮะใน แบบอย่างอาจจะเป็นคราบหมึกที่เปื้อนมือเรานะเราไม่ได้บางทีเราล้างมือหนึ่งครั้งก็ยังไม่ได้หายทันที ต้องล้างสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งนะจนมันหายไปจนหมดนะฮะบางทีการสารภาพบาป นะฮะบางครั้งในเรื่องเดิมๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะในหลายๆครั้งแต่วันหนึ่งนะฮะบาปนั้นต้องหมดไปมันต้องสะอาดไปนะแล้วก็ไม่กลับไปทำมันอีกแล้วก็ไม่มี ความผิดพลาดอีกนะฮะขอพระเจ้าช่วยให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีมีชัยชนะต่อเนื้อหนังแล้วก็ต่อบาปได้นะฮะแต่ถ้าพี่น้องก็ถ้าเราล้มลงทำบาปจริงๆนะฮะก็สารภาพบาปและกลับใจใหม่นะแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่และไม่กลับไปทำบาปอีกหันหลังให้บาปหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะฮะไม่กลับไปทำอีกก็จะช่วยเรานั้นยังคงรักษาความรอดเอาไว้ได้นะครับประการที่สามสุดท้ายนะครับก็คือต้องติดสนิทกับพระเจ้านะฮะต้องติดสนิทกับพระเจ้ายอห์นสิบห้าข้อหกถึงข้อเจ็ดก็พูดถึงเถาองุ่นที่ต้องติดอยู่กับ แขนงแขนงแขนงต้องติดอยู่กับเถาองุ่นนะครับเมื่อชีวิตของเราใกล้ชิดกับพระเจ้านะครับอยู่ในพระเจ้านะครับก็ทำให้เรามีความมั่นคงในความเชื่อการติดสนิทก็ทำให้เรานั้นมีความมั่นใจแล้วก็การติดสนิททำให้เรารับการปกป้องจากมารจากอำนาจของความมืดความชั่วร้ายต่างๆได้ฉะนั้นการที่เรามีชีวิตที่ติดสนิทเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถรักษาความรอดไว้ได้การติดสนิทหมายถึงอะไรครับหมายถึงการที่เรา รักษาความสัมพันธ์ รักษาการอธิษฐานนะฮะพูดคุยกับพระเจ้าทุกวันอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะครับแล้วก็สนทนากับพระเจ้าฟังเสียงพระเจ้านะฮะมีชีวิตติดสนิทอยู่กับพระองค์อยู่เสมอๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะรักษาความรอดได้แต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราออกห่างจากพระองค์นะฮะเหมือนแขนงที่ถูก ที่ถูกตัดออกไปคือว่าไม่ได้เชื่อมสนิทนะฮะหรือต้นไม้ที่ กิ่งที่ถูกตัดออกไปเนี่ยนะตอนที่มันถูกตัดออกมาใหม่ๆมันก็ยังสดอยู่นะแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันจะเริ่มเหี่ยวเหี่ยวไปเพราะว่ามันไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงจากต้น ต้นไม้ที่เป็นต้นลำต้นใหญ่ๆนั้นฉะนั้นเช่นเดียวกันถ้าชีวิตของท่าน ไม่ติดสนิทนะครับเราออกห่างจากพระองค์เราก็จะห่อเหี่ยวไปเรื่อยๆและสุดท้ายเราอาจจะล้มลงแล้วก็ผิดพลาดแล้วก็ปฏิเสธความรอดไปแต่พระเจ้าไม่อยากให้เราเป็นแบบนั้นพระองค์อยากให้เราใกล้พระองค์นะใกล้ชิดพระองค์ติดสนิทเชื่อมต่ออยู่เสมอนะเชื่อมต่อน้ำหล่อเลี้ยงฝ่ายวิญญาณเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำนะครับมันก็จะเขียวสดตลอดทั้งปีเพราะว่าน้ำใต้ดินก็ทำให้ต้นไม้เขียวสดแม้ฤดูกาลจะ มีความแห้งแล้งไปแต่น้ำในดินก็ยังมีอยู่ความชุ่มชื่นก็ยังมีมีอยู่ฉะนั้นชีวิตคริสเตียนเราก็จะต้องมีชีวิตใกล้ชิดพระเจ้านะครับติดสนิทอยู่กับพระเจ้านะครับวันนี้ก็อยากจะ หนุนใจพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับว่าให้เรามีความมั่นใจในความรอดนะวันนี้พี่น้องมั่นใจได้นะว่าพี่น้องได้รับความรอดแล้วนะครับโดยเหตุผลมากมายหลายประการพี่น้องสามารถไปย่อยนะฮะเอาไปย่อยแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแต่ในบทเรียนนี้ก็อยากหนุนใจสรุปว่าเราสามารถมั่นคงในความรอดมั่นใจในความรอดได้นะครับและเชื่อว่าวันสุดท้ายเนี่ยนะครับวันที่เราจะไปอยู่กับพระเจ้าหรือวันที่เราที่พระเยซูเสด็จกลับมารับเราไปอยู่กับพระองค์เนี่ยเราสามารถที่จะไปอยู่กับพระเจ้าในวันสุดท้ายบนแผ่นดินสวรรค์ได้เพราะว่าพระองค์สัญญาแบบนั้นนะครับและเราจะได้รับอย่างนั้นด้วยนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับในเวลานี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ขอให้เราตอบสนองพระองค์ด้วยการอธิษฐาน บอกพระเจ้าว่าข้าพเจ้ามั่นใจในความรอดนะฮะเราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานความรอดให้กับเราแล้วพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรอดที่พระองค์ทรงประทานให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายแล้วเราขอบคุณพระองค์วันนี้เรามีความเข้าใจและเรามีความมั่นใจในความรอดที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานแก่เราเรารู้ว่าวันหนึ่งเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะได้อยู่กับพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์เรารู้ว่าวันหนึ่งเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา พระองค์จะกลับมารับผู้เชื่อไปอยู่กับพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์ด้วยข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ฝากกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ